สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Windflit นะครับ จะเป็นตัวละคร Supporter สาย Artificer นะครับ ก็คือเป็นสายยืนล่างแล้วก็มีของเล่นนะครับเออมี summon ให้ใช้นะ มาดูกันเป็นระดับ ห้า ดาวนะครับ มาดู skill ติดตัวกันนะ ตัวละครนี้จะหาได้จากการเปิดกาชาเท่านั้นนะครับ ณ ปัจจุบันนะที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ตัวละคร ยืนล่างนะครับบล็อกได้สองตัวนะ Talent ก็คือจะถือของเล่นชื่อว่า Reliable Batteries มานะครับ จะถือไว้ในมือสามชิ้นสามารถลงสนามได้นะครับ โดยที่ มันความสามารถของมันก็คือเอาไปวางไว้ข้างๆตัวที่เราจะ buff อะแล้วหันเข้าหาตัวนั้นนะ แต่ว่าใช้ได้กับเฉพาะตัวละครประเภท caster แล้วก็ supporter เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งของตัวละครนี้ ไอของเล่นนี้นะครับ ลงสนามได้พร้อมกันสูงสุดสองตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ buff ที่จะได้รับก็คือพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็น potential ห้า จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาที่อยู่ในสนามคือ สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อมามาดูกันที่ skill skill หนึ่งหลอด skill เด้งเองเป็น skill ใช้เองอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับใช้ เอส พี เจ็ด ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกายภาพนะครับ ใส่ศัตรู ทั้งหมดที่อยู่รอบตัว แปด ช่องนะครับ ที่ยืนพื้นนะ เป็นศัตรูยืนพื้นเท่านั้นนะครับ อีกทั้งนะครับจะส่งผลให้ ตัวละครที่ได้รับ buff จากของเล่นนะครับ จะได้ เอส พี เด้งขึ้นมาหนึ่งหน่วยนะครับ ทุกครั้งที่ skill นี้ถูกใช้งาน skill สามารถเก็บชาร์จได้สองชาร์จนะครับ ก็คือถ้าไม่มีศัตรูในระยะโจมตีนะครับ ก็ skill จะไม่ถูกใช้ใช่ไหมก็จะเก็บชาร์จไว้ได้นะครับ ต่อมานะครับ skill ที่สอง เป็นหลอด skill เด้งเอง skill เป็น skill กดใช้นะครับ เอส พี ตั้งต้น สามสิบ ใช้ เอส พี ห้าสิบ นะครับ ระยะเวลา skill สิบห้า วินาที skill นี้เมื่อกดใช้จะทำให้โจมตีช้าลงนะครับ ก็คือ delay ในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะตีครั้งหนึ่งต้องรอนานขึ้นนะครับ กว่าจะตีอีกครั้ง แต่จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตีแรงขึ้นพอสมควรเลย แล้วก็ทำให้ talent ที่ buff พลังโจมตีเนี่ย มีผลเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับ แล้วเมื่อ skill จบลงจะได้ตัวของเล่นคืนมาหนึ่งชิ้นนะ skill นี้ อ่ะก็ตัวละครนี้โดยรวมส่วนตัวผมไม่ถนัดสายนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเป็นสาย summon ไกลๆนะแล้วเป็นเป็น supporter ที่ยืนพื้นด้วยทำให้ผมคิดว่าน่าจะหา แบบใช้งานได้ยากกว่าตัว Supporter ที่ยืนบนนะเพราะตัวนี้มันก็ สายเนี้ยมันไม่ใช่ทั้งแท้งมันไม่ใช่ทั้ง ดี พี เอส มันก็เลยรู้สึกว่า เอาไปยืนล่างมันก็มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะตายด้วยนะครับเพราะมันต้องบล็อกบางทีต้องบล็อกศัตรูก็เลยหา ในบางสถานการณ์อาจจะใช้งานได้ยากเลยสำหรับสายนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ใช้นะครับอันนี้ก็ผมมองว่าตัวละครนี้สุดแล้วแต่ สไตล์ผู้เล่นแต่ถ้าเรียกว่าเป็นตัว meta ไหมก็ไม่นะครับใครที่เล่นแต่ตัว meta ก็ข้ามไปได้เลยแต่ใครที่สรรหา รูปแบบการเล่นใหม่ๆตัวละครนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณ คุณอาจจะต้องไปลองเองเพิ่มเติมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับให้เลือกเป็น skill สองครับ มาถึงก็ลงคลิกก่อนเลยนะครับตำแหน่งนี้หัน ซ้ายนะ ต่อไปก็ลง
あの人たちにも
Windflit นะครับตำแหน่งนี้หันลงนะ
それぞれの苦しみがあるんでしょうか。
ทีนี้รอให้ skill คลิกพร้อมนะครับก็คือ ระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วจะยิงถึงนะ เมื่อ skill skill ใกล้พร้อมก็ buff ให้คลิกแล้วก็กดใช้งาน skill ทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มมี wave ที่ศัตรูเลนบนเนี่ยมันเดินมาสามตัว ในช่วงนั้นจะต้องเริ่มใช้ skill นะครับ อันนี้เริ่มมาแล้วนะ ก็ผม buff ไปก่อนเลยนะครับ ก็ใช้ skill ได้เปิดใช้เลยนะ
準備できてます。君たちは何のために戦っているの？
ไม่งั้นเคลียร์ไม่ทันเพราะว่า Windflit บล็อกแค่สองนะครับ ก็จบ wave wave ที่เลนบนมีสามตัวจบไปแล้ว ต่อไปก็รอเลนล่างมาอีกตัวหนึ่งนะครับ มาตรงนี้ buff แล้วก็กดใช้ skill คลิกได้เลย และเมื่อ skill ของ Windflit พร้อมนะครับก็กดใช้ตามไปนะ
いつ始まるんですか？いつ始まる？
ผม buff ให้ Windflit ด้วยนะ ก็ มันว่างอยู่อ่ะ ก็กดใช้ไปจะได้เคลียร์ได้เร็วขึ้นด้วย อ่ะเป็นนั้นจบนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน
ドクター、今回の装置はどうでしたか？どれも役に立ちましたよね。